บทที่ สี่ ต่อนะคะ ในส่วนของบทที่ สี่ เรื่องของการประมวลผลธุรกรรมออนไลน์ และการประมวลผลเชิงวิเคราะห์ออนไลน์ หรือหรือภาษาอังกฤษว่า Online Transaction Processing and Online Analytical Processing แสดงถึงส่วนประกอบของระบบคลังข้อมูลที่สมบูรณ์ จะพบว่าข้อมูลสามารถมาจากแหล่งต่างๆที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูลเชิงปฏิบัติการ และฐานข้อมูลภายนอก โดยข้อมูลที่เตรียมบรรจุเข้าสู่คลังข้อมูล จะต้องได้รับการทำความสะอาดด้วยการคัดเลือกคัดข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป รวมถึงการแปลงรูปข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสม เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ก่อนที่จะป้อนเข้าสู่คลัง เพื่อนำไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อไป อย่างไรก็ตาม จุดประสงค์หลักของคลังข้อมูลก็คือ การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจของผู้บริหาร มากกว่าการดำเนินงานธุรกรรมประจำวัน ดังนั้นจึงมีการจัดประเภทวิธีการประมวลผลออกเป็นสองระบบด้วยกันคือ หนึ่ง การประมวลผล การประมวลผลธุรกรรมออนไลน์ หรือเราเรียกตัวย่อว่า OLTP ชื่อเต็มๆว่า Online Transaction Processing System ตามปกติ ดี บี เอ็ม เอส มักถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งานบนระบบ OLTP เป็นหลัก ซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดการข้อมูลประจำวัน ฐานข้อมูลเชิงปฏิบัติการ ผู้ใช้สามารถเรียกใช้ข้อมูลดังกล่าวด้วยการ query หรือการสั่งพิมพ์รายงานด้วยโปรแกรมประยุกต์ที่สร้างขึ้น ระบบ OLTP จะมีการอัปเดตข้อมูลในฐานข้อมูลให้ทันสมัยอยู่เสมอ มีการเพิ่มจำนวนปริมาณของข้อมูลอยู่ตลอดเวลา เช่น เรคคอร์ดข้อมูลการซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้า หรือร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่ ซึ่งแต่ละวันอาจจะมีจำนวน transaction มากกว่าแสนเรคคอร์ด ดังนั้นแนวคิดการออกแบบระบบ OLTP จึงมุ่งเน้นให้ระบบสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องตลอดเวลา สนับสนุนการทำงานแบบ Multi-User เช่น ช่องชำระเงินภายในห้างจะมีจำนวนหลายช่อง ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้บริการเพื่อชำระเงินได้พร้อมๆกัน ซอฟต์แวร์จัดการฐานข้อมูลจะต้องสามารถควบคุมความถูกต้องในข้อมูล รวมทั้งความสามารถในการกู้คืนระบบให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมหากเกิดข้อขัดข้อง ทั้งนี้ระบบ OLTP จะเกี่ยวข้องกับ Transaction จำนวนมากมาย และพร้อมที่จะเพิ่มปริมาณข้อมูลได้ตลอดเวลา โดย Transaction เหล่านี้ถือเป็นข้อมูลดิบไม่ง่ายต่อไม่ง่ายต่อการนำไปวิเคราะห์ ข้อที่สองคือ การประมวลผลเชิงวิเคราะห์ออนไลน์ ภาษาอังกฤษตัวย่อคือ OLAP ชื่อเต็มๆว่า Online Analytical Processing ระบบ OLAP จะมุ่งเน้นข้อมูลประวัติของ Transaction เป็นหลัก โดยอาจจะมีอายุในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้นความแตกต่างระหว่างระบบ OLTP กับ OLAP ก็คือ ระบบ OLTP ต้องการข้อมูลที่อัปเดตอยู่เสมอ เพื่อเรียกดูหรือสอบถามข้อมูลล่าสุดในขณะนั้น ส่วนระบบ OLAP ต้องการข้อมูลค่อนข้างคงที่ ไม่ใช่ข้อมูลที่มีความเคลื่อนไหวอย่าง OLTP และที่สำคัญผู้ใช้ OLAP ส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารหรือผู้ใช้อื่น ๆ ที่ต้องการข้อมูลเชิงวิเคราะห์ OLAP จะมุ่งเน้นการสอบถามข้อมูล เพื่อนำไปมาวิเคราะห์แนวโน้มตามเงื่อนไขต่าง ๆ ที่ป้อนเข้าไป กล่าวคือการคิวรีที่มีความแตกต่างจากระบบ OLTP เนื่องจากระบบ OLAP สนับสนุนการคิวรีที่มีความซับซ้อนสูง ซึ่งอาจเป็นการนำเสนอข้อมูลแบบหลายมิติพร้อมเงื่อนไข การเขียนการเรียกดูข้อมูลระบบ OLAP จำเป็นต้องใช้ความรวดเร็ว และด้วยต้องปฏิบัติกับข้อมูลที่มีความจุขนาดใหญ่ ดังนั้นจึงอาจนำเทคโนโลยีการประมวลผลแบบขนาน Parallel Processing มาใช้เพื่อศักยภาพการประมวลผลที่รวดเร็วยิ่งขึ้น และด้วยสาเหตุนี้เอง เราจึงมักไม่นำระบบ OLTP มาใช้ร่วมกับระบบ OLAP เพราะอาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพโดยรวมของระบบต่ำลง โดยเฉพาะเวลาตอบสนองที่ลดต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากระบบ OLAP จำเป็นจะต้องนำข้อมูลขนาดใหญ่มาจัดเรียงดัชนีใหม่ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมต่อการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้บริหารในแต่ละครั้ง ซึ่งย่อมส่งผลกระทบต่อระบบงานที่ต้องดำเนินการประจำวันโดยตรง ดังนั้นจึงมีการนำแนวคิดของคลังข้อมูลเข้ามาใช้กับระบบ OLAP เป็นการเฉพาะ และด้วย OLAP ที่มุ่งเน้นถึงการเรียกดูข้อมูลนี้เอง จึงต้องยอมรับความซับซ้อนในข้อมูลที่เกิดขึ้นในคลังข้อมูล ซึ่งความซับซ้อนในข้อมูลมีข้อดีตรงที่ไม่ต้องนำหลาย ๆ ตารางมาเชื่อมโยงกัน ทำให้สามารถดึงข้อมูลออกมาใช้งานได้รวดเร็ว อย่างไรก็ตาม แม้ว่าข้อมูลในคลังข้อมูลส่วนใหญ่จะคงที่ แต่ก็ใช่ว่าข้อมูลภายในจะไม่ได้รับการปรับปรุงแต่อย่างใด เนื่องจากคลังข้อมูลจะประกอบไปด้วยข้อมูลที่มาจากหลายแหล่ง หลายแหล่งที่มาจึงต้องมีการสกัดเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นจริงๆ อีกทั้งรูปแบบหรือหน่วยข้อมูลต่างๆที่มาจากแหล่งข้อมูลอันหลากหลายอาจไม่ตรงกันเสมอไป เช่น การอ้างอิงหน่วยความยาวอาจเป็นได้ทั้งเซนติเมตร นิ้ว ฟุต เมตร หรือหน่วยสกุลเงิน เช่น บาท ดอลลาร์ ปอนด์ เป็นต้น ก็จะต้องถูกแปลงให้เป็นหน่วยมาตรฐานเดียวกัน ก่อนที่จะถูกบรรจุเข้าไปในคลัง เพื่อให้การประมวลผลวิเคราะห์มีความถูกต้อง แม่นยำ และน่าเชื่อถือ จะเห็นคุณลักษณะระหว่างข้อมูล OLAP และคลังข้อมูล ในส่วนของการเปรียบเทียบฟังก์ชันการทำงานระหว่างระบบ OLTP กับ OLAP ถ้าเป็นระบบ OLTP ข้อมูลที่จัดเก็บเป็นข้อมูลปัจจุบัน ส่วน OLAP ข้อมูลที่จัดเก็บเป็นข้อมูลประวัติย้อนหลัง และถ้าเป็น OLTP ข้อมูลจัดเก็บเป็นประเภทข้อมูลรายละเอียด แต่ถ้าเป็น OLAP ข้อมูลที่จัดเก็บเป็นข้อมูลรายละเอียด แถมยังเป็นข้อมูลสรุปอย่างง่าย แล้วก็ข้อมูลสรุปขั้นสูง ถ้าเป็น OLTP ข้อมูลมีความเคลื่อนไหวอยู่เสมอ ถ้าเป็นส่วน OLAP ก็จะเป็นข้อมูลคงที่ OLTP เป็นการประมวลผลซ้ำและมีโครงสร้างชัดเจน ส่วน OLAP เป็นการประมวลผลแบบ Ad hoc ไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจน OLTP ปริมาณ Transaction ต่อหน่วยเวลามีระดับสูง ส่วน OLAP ปริมาณงาน Transaction ต่อหน่วยเวลามีระดับปานกลางถึงต่ำ OLTP รูปแบบการใช้งานสามารถคาดเดาได้ ส่วน OLAP รูปแบบการใช้งานไม่สามารถคาดเดาได้ OLTP ใช้ Transaction เป็นตัวขับเคลื่อน ส่วน OLAP ใช้การวิเคราะห์เป็นตัวขับเคลื่อน OLTP มุ่งเน้นประมวลผลข้อมูล ส่วน OLAP มุ่งเน้นหัวข้อที่น่าสนใจ ระบบ OLTP สนับสนุนการทำงานลักษณะวันต่อวัน ถ้าเป็นระบบ OLAP สนับสนุนการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ OLTP ผู้บริหารผู้ใช้ระดับปฏิบัติการเพื่อปฏิบัติงานพร้อมๆกันจำนวนมาก ส่วนถ้าเป็นระบบ OLAP ผู้ใช้ระดับบริหารซึ่งมีจำนวนน้อย ในส่วนของคลังข้อมูล OLAP โดยเฉพาะในเรื่องของการนำข้อมูลจากคลังข้อมูลเพื่อนำเสนอแก่ผู้บริหารด้วยเครื่องมือของ OLAP นั้นจะมีลักษณะเป็นลูกบาศก์ลูกบาศก์หรือ Data Cube ที่เป็นไปตามแบบจำลองฐานข้อมูลแบบ Multi-Dimension โดยจะสร้างจากมุมมองข้อมูลหลายมิติ กล่าวคือด้วยข้อมูลชุดเดียวกันนี้ แต่กลับสามารถแสดงมุมมองข้อมูลได้หลายมุมมองด้วยกัน อีกทั้งยังสามารถเชื่อมโยงเข้ากับข้อมูลอื่นๆได้อีกด้วย ในกรณีที่ใช้โปรแกรม OLAP จัดเป็นซอฟต์แวร์เชิงธุรกิจประเภทหนึ่ง ที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ในการเข้าไปจัดการกับข้อมูลลูกบาศก์ เหล่านั้นได้ ตัวอย่างเช่น OLAP โดยพื้นฐานทั่วไปจะประกอบด้วยการรวบรวมข้อมูล เพื่อให้ได้มาซึ่งผลสรุป และเจาะการเจาะรายละเอียดข้อมูล เช่น การไขข้อมูลลงลึกในรายละเอียดเป็นลำดับชั้น การแบ่ง ข้อมูลลูกบาศก์ลูกบาศก์ รวมทั้งความสามารถในการเปลี่ยนมุมมองของข้อมูล ด้วยการพลิกหรือหมุนแกนลูกบาศก์ นี้ผลลัพธ์ที่แสดงออกมานั้นก็จะเป็นรายงานหรือเป็นตารางข้อมูลทั่วไป ที่มุ่งเน้นการเปรียบเทียบ การคาดการณ์ และการวิเคราะห์แนวโน้ม ที่สำคัญคลังข้อมูลสามารถปรับให้ทันสมัยได้ ด้วยการนำฐานข้อมูลเชิงปฏิบัติการตามช่วงเวลาหนึ่งที่กำหนดไว้มาใช้งาน เช่นอาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งเป็นต้น ขอจบส่วนนี้ไว้แค่นี้ก่อน